เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ 27 กันยายน 2565 ค่ะ ดิฉันก็ยังพาท่านผู้ชมนะคะ มาอยู่ที่เฮือนบวรค่ะ แล้วก็บริเวณนี้ก็คือโรงครัว ไม่ใช่เฮือนอย่างกินแล้วนะคะ ต้องเรียกว่าเป็นโรงครัวร้านโดนใจค่ะ ในส่วนของงานครัวค่ะ ตั้งแต่เมื่อวานนี้มีการเตรียมการยังไง หรือว่าจะมี step ไหมขั้นที่1มาอย่างนี้แล้วขั้นที่2จะยังไง
ไม่มี step ครับ no planning เลยครับ ไปแบบ ขนอะไรมาก็จัด พอดีผมอยู่ปลายทาง มีแบ่งแค่ว่ามีต้นทางก็คือเป็นท่านสมณะมือมั่นนะครับ เป็นคนที่ขนของมา ตอนแรกก็คิดว่าจะมีคนน้อยไม่ใช่รถมัน หลายคันเลยเมื่อวานนะครับ อาจจะดูไม่ค่อยเป็นระเบียบเท่าไหร่เพราะว่าจัดไม่ทัน แล้วก็มีรู้สึกว่ามีนักเรียนจาก ข้างนอกเข้ามาช่วยด้วยใช่อุบลวิทยาเข้ามาช่วย
อุบลวิทยา
5-6 คนครับ
แล้วช่วงนี้น้ำยังไม่ได้ท่วมเต็มที่นะคะ พืชพันธุ์ธัญญาหารวัตถุดิบที่เราจะเตรียมปรุงอาหารเนี่ยถือว่ายังพอเพียงไหม
พอเพียงครับ เพราะว่าและก็ตรงนี้คิดว่าสะดวกด้วย เพราะว่า เนี่ยที่เก็บผักอยู่ข้างๆนี้
คือสวนกำลังน้ำท่วม
ใช่ใช่ครับ ก็เก็บเข้ามาแล้วก็ เป็นอะไรที่ลงตัวมากครับ เพราะว่า ทุกอย่างเหมือนเซตไว้เลยนะ ที่ล้างจานที่ ล้างผัก แล้วก็ ส่วนห้องเนี่ยก็เป็นสัดส่วน กลางคืนก็สามารถที่จะปิดได้ เพราะช่วงนี้ รู้สึกมันมีหมาข้างนอกเข้ามาด้วยเนี่ยเราปิดเก็บได้เลยไม่ต้องกลัวว่าจะมีหมามาคุ้ยขยะอะไรอย่างเงี้ยครับ เก็บเสร็จแล้วก็ปิด ผมก็เมื่อคืนก็เสร็จก็นอนนี่แหละ
แล้วผู้ช่วยที่สำหรับเราจะทำครัวอาหารเตรียมนี่พร้อมไหมคะช่วงเช้า
พร้อมครับ
อ๋อ
ย้ายมาอยู่ที่นี่เรียบร้อยครับ ลงบันไดมานะครับ ลงตรงนี้แล้วก็ลงตรงนั้น
อ๋อมันมีความพร้อมเลย
แค่มา ผมตื่นมาแล้วก็เปิดไฟแล้วเขาก็ทำกันเองเลย
อ๋อสัญลักษณ์ก็คือว่าถ้าครัวเปิดไฟเนี่ยมาได้
ใช่ใช่ครับ ใช่ครับ
โอ้โหเอ๊ะแล้วทีนี้จะเรียกว่าจะติดใจอยู่ที่นี่กันต่อหรือเปล่าเนี่ย
ก็เห็นว่าอย่างนั้นว่าเอ้ยตรงนี้เหมาะนะเพราะว่าเห็นบอกว่าพ่อครูจะให้เปิด
เออ
ช่วงปีใหม่ใช่ไหมครับ ก็คือถ้าครัวเราอยู่ตรงนี้นะครับ ทุกอย่างจะเรียบร้อยเลยครับ เรียบร้อยทุกอย่าง หมายถึงว่า ทั้งแจกทั้งขายทั้งอะไรมันพร้อมหมดทุกอย่างนะครับที่นี่ แล้วก็ชาวชุมชนเราก็กินที่นี่สมณะก็อาจจะไปฉันที่ตรงศาลาเราก็ขนได้
โอ้โห
เพราะว่าถ้าน้ำลงมันก็สะดวกแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้โห
ก็คิดอยากเสนอเหมือนกันนะ
ยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ครับผม ก็จัดให้มันลงตัวตรงนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องย้ายบ่อย
ค่ะขอบคุณค่ะคุณปะค่ะ
เนาะ ขอบคุณครับครับผม
ทุกอย่างนะคะก็อย่างที่คุณปะได้บอกนะคะคุณปะสุดซึ้งค่ะ Everything happen for the best นะคะเพราะครูก็ได้บอกเสมอๆนะคะว่าเหตุการณ์ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเป็นบทเรียนแล้วก็บางอย่างมันอาจจะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นเราต้องมาติดตามต่อไปนะคะว่าเหตุการณ์ที่พวกเราตั้งตนอยู่ในความไม่ประมาทแล้วก็มีการเตรียมพร้อมขนาดนี้ ต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นอะไรน่าติดตามนะคะก็ให้ท่านผู้ชมนะคะติดตามพวกเราต่อไปนะคะว่าราชธานีอโศก วันพรุ่งนี้ 28 หรือ 29 จะเป็นอย่างไรค่ะวันนี้เจริญธรรมสำนึกดีก่อนค่ะ